สวัสดีพี่น้องชาวไทยเคยกันว่าผมการเอชแนลก็เช่นเดียวนะ คือผมจะไม่ได้มาอะไรผมก็จะมาประกาศว่า เราจะทำการ คือตอนนี้ครับผมกำลัง ดาวน์โหลด mod เตรียมไว้แจกนะครับ แจกในคลิปหน้าก็คือเป็นคลิป mod Minecraft มันเองก็จะแจกบอกรีวิวนะครับ ก็ถ้าอยากให้ ได้ด่วนๆแบบว่าเร็วๆเนี่ย ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยก็คือ จะไม่ทำคลิป จะเอาแต่คอมเมนต์เอาไม่ได้ ล้อเล่นล้อเล่นเออ ก็นี่นะครับกำลังดาวน์โหลดอยู่เลยเนี่ย หกสิบสองนะครับ ก็คือเรากำลังเตรียมที่จะ เริ่มถ่ายคลิปแล้วนะครับ น่าจะประมาณเจ็ดโมงหรือแปด แปดโมงนี่แหละ จะค่อยถ่าย ถ้าโทรศัพท์รับไหวนะเพราะว่ามันอันใหญ่ แถมไฟมันก็เยอะด้วยนะครับ บอกเลยเครื่องคุณจะต้องแรงเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่แรงก็คือเดสโมเล่เออ แล้วก็จะลืมบอกนะครับไปอย่างหนึ่งนะครับ คือเราจะทำการ remake skin ใหม่เลยนะครับ รีเมคของปี ปีที่เท่าไหร่วะ อ่า เดือน คือเราจะ remake skin ใหม่นะครับผู้ชมถามว่า skin เก่า ที่อยู่แบบหน้าปก ก็คือ อันนี้คือไม่สนแล้วนะครับ skin คือผมจะรีเมคใหม่นะ โอเคก็อะไรประมาณนั้นนะครับ อะไรประมาณนั้น เฉพาะจุดจงซึ่งเราจะทำไม่ทำการเปลี่ยนหน้าจอใหม่จนกว่าจะปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ต้องการรีเมคใหม่นะครับโอเคแต่เราจะ remake skin ไปก่อนแล้วเนาะ คือถ้าผมเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น skin อะไรก็ไม่ต้องสนนะครับ ผมจะทำเหมือนพี่ พี่ไม้นะครับ พี่ไม้ในทางช่อง ของ ผู้สร้าง ผู้สร้างอะไรวะ ผู้สร้างกลุ่มแฟนคลับขึ้นมาโอเคก็พี่เขาแบบโด่งดังแบบผู้คนดังนะครับ ก็ถ้าใครชอบเลย เออ ก็อะไรประมาณนี้แหละ ก็แค่จะมาพูดแค่นี้แหละไปแล้ว บ๊ายบาย อู้สวัสดีครับ